คันใหญ่ๆบ้านโนนเสรีโนนสมบูรณ์ ครับสิมสยามสุด
อยู่เรื่อยบุญที่สร้างที่ซอยชู
อ่าสาธุนี่ก็ พระคุณเจ้า
เห็นในสิ่งที่ควรเห็นไม่ออกไม่ตนพี่น้องญาติธรรม
กำลังออกรับบิณฑบาตในงาน ปริวาสกรรม
ก็คือเห็นครูบาอาจารย์พระเถรเณรหน่อยผู้ที่ประพฤติวัดปฏิบัติชอบ
วัดป่าเสรีธรรม ตำบลปรือใหญ่อำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษ
ให้ได้ใส่บาตรกับพระคุณเจ้าเห็นในสิ่งที่ควรเห็น เสียงของเสียงระฆังดังจากวัดนั่นก็เป็นสัญญาณบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาทำความดีทำทำทำความดีทำไปไม่ต้องคิด แล้วความดีจะติดตามไปดังใจหวัง ทำความดีทำได้ไม่ต้องดัง
สาธุ
ใครชิงชังอิจฉาอย่าใส่ใจ เพราะรักชอบเกลียดชังมันเป็นของคู่โลก ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชมช่างเขา ใครดุใครด่าใครว่าใครบ่นทนเอาใจเราเยือกเย็นเป็นพอ เมื่อนี้เฮาพบกันก่อเพราะบุญบุญนำมาวาสนานำทรง บุญแบ่งสั่นนอปั่นปอนนอมาพบ
สาธุ
บุญหนักมีภายหลังจังได้วนนอเวียนพอ ขั้นว่ามีบุญแล้วแนวที่กระป๋องใส่ ขั้นเป็นบุญบ่ให้เขาสิใส่บัดแห่งเฮา ดังนั้น สร้างบุญไว้ที่ใจ เฮ็ดไว้ทำไว้กับบวรพระพุทธศาสนา
อ่าสาธุ
พาลูกพาเต่ามานำมือแรกมาไหว้พระรับศีลกับครูบาอาจารย์ หูบ่หนวกตาบ่บอดแข้งบ่หาขาบ่เดียง อย่างหน่อยๆก็พาลูกพาหลานมาแม้นที่เป็นคนตาบอดก็จะเป็นคนใจบอด ดังนั้น ขอแต่เราท่านทั้งหลายเปิดใจให้กว้าง เปิดทางแห่งบุญ เปิดความอบอุ่นให้กับจิตใจ มือผู้ให้ใจที่สะอาด ย่อมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะดีและชั่วเรารู้อยู่แก่จิต ผิดหรือถูกเรารู้อยู่
แล้วก็มา
รวยหรือจน
ทำบุญตักบาตร
ย่อมรู้อยู่แก่ใจ
พระเข้าปริวาสกรรมที่วัดป่าเสรีธรรม
เขาไม่ทักพักหนึ่งนอน
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้นะก็
เขาหนึ่งถ้ำน้ำหนึ่งหยด
ศรัทธาญาติโยม
ไม่ออกไปมาโดยบริสุทธิ์ปราศจากการทุจริตหรือการฉ้อโกงมา
ก็ มารวมกัน ทำบุญตักบาตรกัน เยอะแยะมากมายพอสมควร
เรียกได้ว่าทรัพย์ทรัพย์คนดีมีค่ามหาศาล
ในส่วนนี้เนาะ ก็มาดูมาชม
ย่อมเบิกบานแผ่ไป
วัดป่า
สร้างบุญญา
วัดป่าเสรีธรรม
บารมีให้กับตน
และบรรยากาศที่สงบและก็มีความร่มรื่น
ย่อมเกิดผลกับ
แล้วก็ไปดูเนาะแบบอย่าง
จิตใจ ได้แน่นอน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะที่สรงน้ำที่อาบน้ำ
เพราะเราทั้งหลาย
ของพระคุณเจ้า
อันอันชีวิตคนเราเกิดมาก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น
ดูบรรยากาศภายในวัด
บุญธรรมาวาสนาไม่เท่ากัน
ทาง
มีกรรมใดเท่านั้นที่เท่าเทียม เข้าท่านทั้งหลายวันนี้มาพอกันพอพอบุญ บุญก็คือกลาง บุญก็คือกลอง
บรรยากาศ
บุญก็คือเต็ม
ลานบุญลานธรรม
บุญก็คือการก็คือการเบา
บริเวณสถานที่วัดป่าเสรีธรรม
ความตนีขี้เหนียวไม่ให้มีในจิตใจตนนี่ก็คือการเอาความตนีขี้เหนียวออก
รอยต่อระหว่าง อำเภอภูสิงห์อำเภอขุขันธ์อำเภอขุนหาญ
บุญก็คือกองกองก็เอากองก็คือน้ำความดีความ
ที่รอยต่อ สามอำเภอนะทุกท่าน ณจุดตรงนี้นะก็
อกุศลทั้งหลายก็บ่ให้มันมีในจิตใจตนจังสีเป็นต้น
มีโอกาสก็ขอเจริญพรเนาะ
บุญก็คือเต็มเต็มในที่นี้ก็คือญาติโยมแต่ละคนแต่ละท่านก็คือเต็มอกเต็มใจ
ทุกท่าน มาร่วมทำบุญ
ในการให้ทาน
หนุนพระศาสนากันเนาะ
เล็กๆน้อยๆร่วมกันมันก็มากมายเศษเพชรของบริเวณท่านขยันหมั่นเพียร
ณที่วัดป่าเสรีธรรม
เฮ็ดอยู่บ่เศร้าฉันใดกุศลผลบุญคุณญาติคุณโยมก็ย่อมล้นเหลือประมาณ ดังนั้นคุณญาติคุณโยมถือว่าวันนี้ท่านได้ทำทานได้ถูกที่ ได้ทำดีที่ถูกต้อง เป็นที่กล่าวยกย่องของหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดีใจที่น้องญาติโยมทั้งหลายได้ไปทำ
แล้วก็เขตนี้ไปก็เป็นเขตของอำเภอขุนหาญ
ดีเพื่อส่วนกุศล
ก็เขตของ อำเภอขุนหาญนะทุกท่าน
ดังนั้นช่วงนี้เวลานี้ครูบาอาจารย์
สวนยางเขตอำเภอขุนหาญแต่ก็ส่วนนี้ก็
กำลังบิณฑบาตในช่วงสิบเอ็ดโมง
เขตของอำเภอขุขันธ์
กำลังพิจารณาอาหารญาติโยมกำลังยังเป็น
นะทุกท่าน
เรียบร้อย
ทุกท่านดูบรรยากาศ
พอโสเมโสไป
แล้วก็มาด้อมดูห้องน้ำ
ปัจจัย
<laughs> เพื่อจะไปเตรียมงานที่ท่านมาดูมาชม
ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องสายทำผู้ที่มีจิตเป็นบุญใจเป็นกุศลผู้ที่จะร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหน้าเครื่องดื่ม
บรรยากาศลานบุญลานธรรม งานปริวาสกรรมวัดป่าเสรีธรรม ที่
ของใส่ที่การสร้างบ้านเท่ากับพ่อมีพ่อแต่ใส่แต่แขกมาทั้งวัดทั้งว่า
ท่านพระอาจารย์มหาสายันประภัสโรเจ้าสำนัก ได้จัดงานปริวาสกรรมเนาะตั้งแต่วันที่
เล็กๆน้อยๆร่วมกันมาประมาณเพราะว่าทุกอย่าง
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนาะทุกท่าน
ทำอาหารทานข้าวกันเยอะพอสมควรครูบาอาจารย์
ตอนนี้ก็เป็น
ว่าแต่ละมือแต่ละวัน
วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะก็เหลืออีกไม่กี่วัน
ก็ไปจากบ้านไปมาเรื่อยเรื่อยกันนั่งที่นั่ง
นะก็จะสิ้นสุดโครงการในการจัด
ไปกินปลามาที่กินเขาหนาเครื่องเรือเสือพึ่งปลาต่างๆเรื่องข้าเอกกับเรื่องเห็นเนาะเพียงแต่บัดมาไปหอดหน้าเพื่อที่ได้กินแต่เปลี่ยนแต่แล้ว
ให้พระคุณเจ้าเข้าปริวาสกรรม ทุกท่านก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชม บรรยากาศเนาะ นี่ก็ พระที่มาเข้า
ต่อไปก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพ
ก็ แล้วก็จะมีรถกันทุกคันนะเนี่ย
ด้วยเป็นจตุปัจจัยต่างๆกระจายตามได้หน้า
วันนี้พระต้องขับรถเองเนาะเพราะว่าไม่มี เงินจ้างพนักงานขับรถ
สำนักสงฆ์ป่าพาเดียวชาวบ้านพะเยา
ก็บางทีบางครั้งต้องขับเอง
ใจดีอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษจตุปัจจัย
ในในระยะทางที่ ที่ไกลในระยะทางที่ไกล
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทบุญรักษาอนุโมทนาสาธุคุณต่อพินาศเด้อจะค่อยพากันทำเป็นดอกเป็นต้น
ต้อง อาศัยโยม
หนึ่งนางสุจินมาพร้อมครอบครัวถวายข้าวต้มสองพระเทิดไทย โชติวโรหนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญรักษาขอให้เจริญในธรรมเด้อครูบาอาจารย์ สามแม่ขันจิตสารพงห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญรักษาเทวดา
ยังถ่ายทำบ่
ไปทำ
โอ้
พระ
ถ่ายทำจะได้เงียบๆเถอะเนาะต้องบรรยายไปนำนะ
มาโลสามพันบาทอนุโมทนา
อ๋อ แต่มันยาย
โอ้นี่ได้
นาถกะโรที่
ถ้าทำ
สง ทองแก้วเจ็ดร้อยยี่สิบก็ขอเอาไปบ้านพ่อป่าหน้าก่อห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน
ในการในจำนวนนี้ก็
ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันใน
มัวแต่มองมัวแต่ถ่ายสะดุดต้น
พระครูไป ผู้หญิงวัดพร้อม บ้านโคกตาลสองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอนุโมทนาสาธุกับ สายธรรมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมมาบริจาค อาการไม่ออกในตนสำหรับครูบาอาจารย์นักประพฤติวัดปฏิบัติก็ใช่ว่าจะเป็นอุปสรรค ร้อนก็ทน ฝนก็เอาหนาวก็สู้เพราะมันเป็นธรรมชาติเขาก็ต้องยอมรับมัน